ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาต่อในท่อนอ่าของทางสุดสแนนของลำเพลินครับสุดสแนนทางลำเพลินครับผม ท่อนที่ห้าครับสำหรับมื้อนี้ครับมาฟังเบิ่งครับ อ่านี่ครับแนวทางของเขาสิอ่าเป็นเสียงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองฟังท่อนที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าลองต่อเนื่องกันครับ ครับสำหรับ ลายของเขาทางของเขาเสียงของเขาก็เป็นสุดสแนนทางลำเพลิน ประมาณนี้ครับสำหรับโน้ตนี่ก็เป็นในส่วนของ ลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีครับลาทีเรมีฟามีลาฟาลาฟาลามีครับ นี่คือโน้ตของเขาผมขอปิดเสียงก่อนครับ อ่ะเริ่มใหม่ครับเดี๋ยวฟังสดๆเบิ่งครับ ลาทีเรมีฟาลามีฟาลามี ลาทีเรมีฟาลามีฟามีลา นี่ครับคือโน้ตของเขาครับเดี๋ยวซ่าๆอีกรอบหนึ่งครับ ลาทีเรมี ฟาลามีฟาลามี ครับ ลา ทีโดเร ลาทีเรมีฟาลามีฟา ลามีครับผมลองเล่นเร็วๆบ้างครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นท่อนที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าแล้วก็วนกลับมาครับผมก็เล่นเล่นสดๆเนี่ยครับจะบ่ใส่ซาวครับ นี่ครับผมสำหรับท่อนที่ห้าครับ อ่ะเดี๋ยวอีกรอบนึงซ่าๆครับเพื่อพี่น้องบ่ทันครับ ลาทีเรมี ฟา มีลาฟามีลา ฟาลามีครับลาทีเรมีฟามีลาฟา ลามีนี่ครับซ่าๆครับ อ่านี่ครับท่อนที่ห้าครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวฟังใส่สาวเบิ่งแต่ละท่อนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ อ่าโอเคครับพี่น้องครับสำหรับท่อนที่ห้าก็ มีทางเป็นทางสุดสแนนเนาะก็มีเท่านี้ครับฝากพี่น้องไปฝึกเด้อถ้าติดหม่องใด อ่ายังบ่ได้คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้ครับผมเดี๋ยวผมตอบครับ อ่าจั่งใดก็ฝากพี่น้อง กดติดตามถ้ามีเห็นว่ามีประโยชน์ครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อครับจั่งใดผมก็สิสอน อ่าแบบพยายามไปช้าๆครับให้พี่น้องเรานี่ได้เข้าใจได้เป็นกันครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ